ก็ฟังซื้อตัว voucher มานะคะ แล้วก็ไปใช้บริการได้จริงในระยะแรกๆ แล้วก็ตอนหลังมาก็คือใช้บริการไม่ได้เลย
ตอนตอนที่เรา ไปซื้อเนี่ยเราไปซื้อจากไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
อ่าฟังซื้อมาจากตัวแทนส่วนหนึ่งแล้วก็จากไลฟ์สดของบริษัทส่วนหนึ่งค่ะ
อืมครับ ไปซื้อมาจากช่องทางไหนยังไงบ้างครับที่เราไปซื้อมา
อ่าบริษัทจะไลฟ์สดผ่านเพจของบริษัทอะค่ะ
อืมครับ ตอนนั้นเขาซื้อเขาบอกว่ายังไงบ้างครับใช้ที่ไหนอะไรยังไงได้บ้าง
ก็ บริการของเขาจะมีหลายหลายส่วนนะคะ จะมีทั้งบ้านพูลวิลล่าอ่าคอนโดรีสอร์ทตัวรีสอร์ทแพตกหมึกล่องเรือเจ้าพระยา
อืม
แล้วก็บัตรรับประทานอาหาร
ได้ไปใช้บริการบ้างหรือยังครับ
เคยไปใช้บางที่ค่ะ
ได้ไหมครับหรือว่ามีปัญหาอะไร
แรกๆได้ค่ะ เพิ่งจะมาเริ่มมีปัญหาเมื่อประมาณปลายเดือนพฤศจิกาค่ะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเลย จนตอนนี้คือทุกที่ที่เขาดีลไว้อะค่ะ คือไม่สามารถใช้บริการได้แล้ว
เขาอ้างว่ายังไงบ้างทำไมถึงเข้าใช้ไม่ได้ครับ
อ่าทางบริษัทหรือทางบริษัทอ้างใช่ไหมคะ ทางบริษัทก็คือประมาณว่า ทางโดนทางเจ้าของบ้านนะคะ ยกเลิกสัญญาโดยไม่เป็นธรรมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ทางลูกค้าเนี่ยที่ไปใช้บริการบ้านไม่ได้เนี่ย เนื่องจากว่าบริษัทไม่ได้จ่ายชำระค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ส่วนกิจการอื่นก็คือไม่ได้จ่ายค่าบริการเขาอะค่ะ เขาก็เลยไม่ให้ไม่ให้ไปใช้บริการ
อืม อันนี้เราไปดูมาได้ยังไงครับคือเราสืบกันเองหรือว่ายังไงครับ
ก็คือลูกค้าค่ะ ไปไปถึงที่แล้วอะเข้าพักไม่ได้
อืม
อืมหรือว่าแพตกหมึกอย่างเงี้ยลูกค้าไปถึงแพแล้วแต่ขึ้นใช้บริการแพไม่ได้
อืม อืมพยายามติดต่อกลับไปบ้างยังครับเขาว่ายังไงบ้าง
อ่าติดต่อค่ะเขาบอกว่าไม่คืนเงินทุกกรณีค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามเหมือนจะหาเป็นที่พักทดแทนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจนป่านเนี้ยก็ระยะเวลาก็หกเดือนแล้วเนาะก็ยังไม่ได้มีใครสามารถที่จะไปใช้ได้เลย
ยอดของ voucher จริงๆที่เราทราบมายอดมันน่าจะประมาณสักเท่าไรครับตอนเนี้ย
เยอะมากๆเลย เพราะว่าผู้เสียหายแค่จากในในเพจนะคะ ในเพจ Facebook ที่เขารวมตัวกันนะก็หลักหมื่น หลักหมื่นคนนะคะ
อย่างเฉพาะของตัวคุณพี่เองนี่กี่ใบครับที่ซื้อไป
ของฟางนี่ตอนนี้เสียหายอยู่อยู่ที่ตัวนี่คือร้อยยี่สิบใบมูลค่าหกหมื่นบาท
อืม คืออย่างไรตอนนี้เราเหมือนเรียกว่าไร้ความหวังเลยเหรอครับว่าจะได้เงินคืน
ก็ไร้ไร้ความหวังเลยเพราะว่าอ่าฟางเคยมายื่นเรื่องไปเลยไปแล้วรอบนึงเนาะเมื่อเดือนกุมภาจนจนตอนนี้ค่ะก็คือเจ้าของบริษัทก็ยังกินหรูอยู่ดีเหมือนเดิม
อืม อืม
อืม เพราะว่าฟังก็มองแล้วมันก็น่าจะเหมือนคล้ายกับเคสดารุมะอะแต่อันนั้นคือแบบสามวันสี่วันคือ เออเจ้าอาคนทำผิดอะเนาะก็คือโดนลงโทษไปแล้ว แต่ว่าอันเนี้ย เป็นระยะเวลาแบบหกเดือนแล้วอะเขาก็ยังเขาก็ยังออกมาอ่าไลฟ์สด เฟซบุ๊ก ได้อย่างอยู่เรื่อยๆอยู่เลยอะอืม
เรา
ยังไลฟ์อยู่ในเพจของบริษัทก็คือยังขายต่อไปเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ในเพจของบริษัท เขาไม่ได้ขายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนแบบจะมาชดเชยจะมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้มีใครใช้ได้เลย
อืมเรากลัวไหมฮะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเหมือนคาวบุฟเฟ่หรือเหมือนคาวเอ่อซีฟู้ดคราวก่อนที่มีปัญหาไป
ก็กลัวนะคะ แต่ว่าคือเอาจริงๆอย่างสำหรับตัวฟางเนาะถ้าไม่ได้พักไม่ได้เงินคืนแต่อย่างน้อยคือคนทำผิดต้องได้รับโทษอะค่ะ
มีมีตัวแทนจาก Get Together อีกบริษัทหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ Get Together ก็จะคล้ายๆคดีของอันนี้เหมือนกันนะคะ Color Ocean
อ่ะพี่เบี่ยงเบี่ยงตัว เบี่ยงเบี่ยง
อ๋อค่ะ ค่ะก็คือเอ่อหลอกขายที่พักอะค่ะเป็น voucher โรงแรมห้าดาวในราคาที่เอ่อค่อนข้างที่จะถูกหรือครึ่งราคาแล้วก็อาจจะแถมพวกล่องเรือบุฟเฟ่หรืออะไรอย่างนี้ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดลดโปรโมชั่นแล้วก็เพิ่งมาตอนก่อนก็คือพักได้แล้วก็เพิ่งมาประกาศปิดกิจการนะคะเมื่อช่วงมกราที่ผ่านมาโดยที่เขาว่าเสนอว่าให้ไปพักโฮมสเตย์ของเขาที่เขาไปเปิดที่กาญจนบุรีซึ่งเป็นอ่าโรงแรมประมาณสองดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่โอเคเพราะว่าเราตั้งใจจะซื้อที่พักห้าดาวไปพักนะคะ
พี่ทนายว่ายังไงบ้างวันนี้เรามาตามเรื่องไหนยังไงบ้างพี่
คือวันนี้เขามาติดตามความคืบหน้านะครับว่าคือผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความไปแล้วตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับแล้วตำรวจทำอะไรกันอยู่นะครับก็อยากรู้ว่าทำไมไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อยากบอกให้เป็นความรู้นะครับเวลาที่เราไปแจ้งความอะไรแล้วเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อครบสามสิบวันเนี่ยจะต้องแจ้งผลความคืบหน้ามาให้กับทางผู้ที่ร้องทุกข์กล่าวโทษทราบนะครับแต่อย่างเคสเนี่ยไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ก็มีหนังสือมานะครับถึงท่านจิรภพนะครับก็อยากให้ออกหมายจับนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคดีมันมีมูลอยู่นะครับผู้เสียหายไม่งั้นไม่เยอะขนาดนี้หรอกนะครับมันมันมีมันมีเรื่องที่แบบว่าเอออาจจะเข้าข่ายเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนนะครับแล้วก็พรบคอมนะครับครับวันนี้ก็อยากมาพึ่งบารมีท่านจิรภพให้ช่วยดูแลในคดีนี้ครับ
ได้สอบถามทางตำรวจที่รับแจ้งความไหมครับตำรวจที่รับแจ้งความเขาว่ายังไงบ้างคดีมันอยู่ตรงไหนยังไง
ผมไม่อยากจะพูด <laughs> คือเขาเขาก็บอกว่ากำลังทำอยู่นะครับนะฮะเราก็เลยอยากจะมาติดตามในส่วนนี้ครับครับ
แปลว่าคดีดูเหมือนจะไม่คืบหน้าเลยหลังจากเดือนกุมภาพันธ์มา
ใช่ครับตั้งแต่กุมภาพันธ์นะครับไม่คืบหน้าเลยตำรวจว่าไงถามผู้เสียหายเองดีกว่านะครับเมื่อวันเสาร์ก็มีการโทรไปประสานงานนะครับผม
บอกว่าปิดเรื่องไปแล้วไม่รับแจ้งความแล้วค่ะ
อ่า นะครับครับ ก็เลยเราก็เลยไม่ไม่ไม่โอเคนะครับว่าทำไมถึงปฏิบัติงานกันอย่างนี้นะครับผมซึ่งอันนั้นเป็นปคบนะครับเราก็เลยขอให้ท่านจิรภพเนี่ยซึ่งดูแลปคบอยู่นะครับช่วยในการเร่งรัดติดตามออกหมายจับกับทางผู้ที่ก่อเหตุครับ
พี่ทนายดูแล้วเนี่ยมันจะไปซ้ำรอยเหมือนของบุฟเฟ่ที่ผ่านมาไหมพี่
ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า คือถ้าคุณขายคูปองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเข้าพักไม่ได้แล้วยังขายเนี่ยนะครับผมว่ามันก็เข้าข่ายเป็นเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมนะครับคือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับก็คล้ายๆกับเคสดารุมะหรือว่าแหลมเกตเนี่ยแหละครับคือซื้อคูปองไปเอาคูปองมาขายแล้วปรากฏว่าใช้ไม่ได้แล้วคูปองนี้เขาทำมาหลากหลายมากนะครับผมอะไรมั่งก็ไม่รู้ว่าเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นแปลกๆอย่างใบละเก้าร้อยกว่าบาทก็มาขายยี่สิบสองบาทซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ละนะครับผมอันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ
Voucher ที่เขาผลิตมาตอนนี้เนี่ยฮะถึงล้านใบไหมพี่เท่าที่ดูแล้ว
ถึงแม้ฟังฟัง
น่าจะถึง น่าจะ
คือที่พักอะไรอ่ะยี่สิบสองบาทนะครับคุณไปพักโรงแรมมันไม่มีหกยี่สิบสองบาทนะครับพักโรงแรมมันก็ขั้นต่ำก็สามร้อย สองร้อยแล้วนะครับยี่สิบสองบาทเป็นไปไม่ได้นะครับผมฮะ
เห็นว่ามีพนักงานที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
พนักงานของบริษัทเขาก็ยกโดนเลิกจ้างด้วย
พนักงานไม่ได้เงินเดือนนะครับต้องช่วงประมาณพฤศจิกาธันวานะครับผมจำนวนก็เกือบเกือบร้อยอ่ะนะครับ ไม่ได้รับเงินเดือนทีนี้เขาก็แจ้งความไปแล้วนะครับที่สภ.เมืองพัทยานะครับเอ่อเขาไปร้องที่สำนักงานแรงงานนะครับแล้วแรงงานเนี่ยไปแจ้งความแล้วปรากฏคดีก็ยังไม่คืบอีกนะครับไม่รู้ว่ามันมีอำนาจมืดหรืออะไรหรือเปล่านะครับก็เลยอยากจะให้ท่าน ธีรภพช่วยช่วยตรวจสอบหน่อยครับ
พี่ครับรบกวนสอบถามนิดนึงคดีนี้เท่าที่พี่ดูแล้วเนี่ยมันเป็นการบริหารธุรกิจผิดพลาดหรือเป็นความตั้งใจจะฉ้อโกง
ตรงนี้ผมพูดตรงๆเลยคือมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาใช้ไม่ได้กันนะครับมันก็เป็นไปได้ที่จะเข้าข่ายฉ้อโกงเช่นเดียวกันนะครับก็อยากให้ทางตำรวจเนี่ยไปสอบสวนผมก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับคือผู้ประกอบกิจการเนี่ยเขาอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคก็ได้นะครับแต่ว่าต้องผ่านการสอบสวนก่อนนะครับไม่ใช่ว่านิ่งหายเงียบไปเลยนะครับผมครับ
ทนายครับเห็นว่าเจ้าของไลฟ์สดเนี่ยเขายังไลฟ์สดอยู่ยังอยู่ในประเทศไทยไหมครับ จากที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่
คือผมเห็นเพจเขาเนี่ยครับยังยังขยับอยู่นะครับก็ คิดว่าน่าจะยังอยู่ในประเทศไทยครับ
ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ยังครับว่ารู้ตัวไหมครับว่าอยู่ที่ไหน
ยังไม่ได้คุยยังไม่คุยเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็พูดจาแบบที่เรารู้กันอยู่นะครับผมครับ
มีการรวบรวมผู้เสียหายไหมครับว่าตอนนี้เยอะแค่ไหน
ผู้เสียหายก็เป็นกี่คนฟังอ่ะ
อ่า ตอนนี้ที่ฟังรวบรวมใหม่นะ
ออกมา
ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยคน แต่ว่าในเพจจริงๆเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดการเสียหายมาเลยเนี่ย ตอนนี้รวมตัวกันอยู่ในเพจเนี่ยเป็นหมื่นคน แล้วก็ตามกลุ่มไลน์ย่อยๆอะค่ะ ก็กลุ่มละ สองพันถึงสามพัน คน
อันนี้กองไหนพี่ที่พี่ไปแจ้งอะกองอะไรฮะ
ปคบปคบกองไหน
กอง กองไหนกองกับการไหนพี่
กองกับการไหนรู้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับครับ
ก็เดี๋ยวเรารับเรื่องไว้ก่อนนะครับ ก็จะนำเรียนผู้บังคับบัญชาให้ทราบดีนะครับว่าที่มาที่มายื่นนั่นคือเป็นเรื่องเรื่องอะไรครับนะ
เอ่อซื้อ voucher นะครับจากผู้ประกอบการแล้วปรากฏว่าเวลาไปถึงที่พักจริงเนี่ยถูกปฏิเสธนะครับโดยเจ้าของที่พักบอกว่าทางเจ้าเอ่อผู้ขาย voucher เนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับเขาอะไรทำนองเนี้ยครับ
อืม
ก็เชื่อว่าน่าจะถูกหลอกครับแล้วก็อย่าง voucher บางอันเนี่ยยี่สิบสองบาทมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเข้าที่พักที่ไหนก็ตามไม่ยี่สิบสองบาทมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะที่จะเข้าพักครับ
ครับ ก็
ก็เลยคิดว่าน่าจะถูกหลอกครับแล้วทีนี้เขาแจ้งความไว้แล้วตั้งแต่กุมภานะครับแล้วก็
ครับได้ครับ ของบริษัทโอเชียน
ใช่ครับโอเชียนครับ
ครับ ก็มีการสอบปากคำไปเยอะๆแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวสวัสดี
ครับ ทำทำไมมันเงียบเลยครับ
ก็เดี๋ยวตามให้ครับ
ครับอยากให้เร่งรัดช่วยออกหมายจับ
ได้ครับ
ครับครับได้ครับ
ใช่ครับ
ท่านครับตอนนี้ขั้นตอนมาอยู่ตรงไหนยังไงอะครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนครับของพนักงานสอบสวนที่รับไปเมื่อ สองสามเดือนนะประมาณใช่ครับ
ใช่ครับตั้งแต่กุมภา
ตอนตอนนี้เราสอบไปกี่ปากแล้วอะครับที่มีการสอบปากคำไปอะครับ
น่าจะหลายปากอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะติดต่อทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีให้ทราบอีกทีครับว่า ได้สอบไปได้กี่ปากแล้วนะครับ เดี๋ยว ผู้เสียหายที่ยังไม่ได้สอบปากคำก็เดี๋ยวให้ เข้าพบเข้าพบได้แจ้งรายชื่อมาแล้วก็ให้ที่อยู่ที่อยู่ไว้เดี๋ยวก็จะเชิญมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับได้ครับ
แนบรายชื่อ
เดี๋ยวจะ
ท่านครับ
นำเรียนผู้บัญชาครับ
ท่านถ้าเวลาปล่อยผ่านไปหลายเดือนอย่างนี้ ตัว เอ่อคนร้ายเนี่ยจะทราบก่อนแล้วหนีออกต่างประเทศไหมครับ
มันจะ
ในเมื่อเราเดินดำเนินเรื่องช้าอย่างเงี้ย
ซ้ำรอยเหมือนบุฟเฟ่ต์ไหมฮะ
อ๋อ ต้องจำกับคือตำรวจต้องทำงานตามพยานหลักฐานนะครับ ว่าเราพอเขาสอบปากคำไปแล้วเนี่ยเราปรากฏข้อเท็จจริงแล้วว่า เขา มีกระทำผิดที่ชัดแจ้งจริงถึงจะออกหมายจับได้นะครับ ต้องอยู่ระหว่างสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับ
ได้ได้มีการอายัดบัญชีของ
ครับผม
ผู้บริหารบริษัทนี้หรือยังคะ
เอ่อน่าจะ เดี๋ยวต้องสอบพนักงานสอบสวนทีเลยครับเพราะว่านี่พอดีเขาให้มารับเรื่องทีใช่ครับใช่ครับ
ครับ มารับเรื่องอย่างเดียว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอกสารนะครับ
ปิดกันหน่อยนะ โอเค